ท่านก็ต้องแบ่งให้ออกแบ่งให้ได้นะว่า พรรคการเมืองมีพรรคคนรวยพรรคคนจน และพรรคคนรวยเป็นพรรคที่ลงทะเบียน ตามรัฐธรรมนูญแต่พรรคคนจนน่ะเป็นพรรคโดยธรรมชาติและถูกหลักวิชา พรรคเนี่ยเขาเป็นพรรคโดยธรรมชาติถูกหลักวิชาเป็นพรรคที่เขาไม่ลงทะเบียนกันหรอก นะเพราะพรรคมีหน้าที่เสนอนโยบาย ถ้าประชาชนต้องการนโยบายที่เขาเสนอ ประชาชนก็เอาเงินมาสนับสนุนมาให้พรรคนั้นนี่คือหน้าที่ประชาชนนะต้องเงินมาให้พรรคนะครับ ให้พรรคที่ถูกต้องนโยบายและพรรคที่ทำนโยบายถูกต้องกับคนชั้นล่างชั้นที่เป็นเสียงใหญ่ของประเทศก็คือคนจนด้วยกันนั่นเองจะเข้าใจดีเขาจะแก้ปัญหาของคนใจได้ตรงของคนจนได้ตรงเพราะนั้นจึงประกาศนโยบายที่โดนใจคนชั้นล่างด้วยกันเพราะนั้นคนชั้นล่างก็เอาเงินมาให้พรรค เนี่ยไม่ต้องไปลงทะเบียนเอาเงินมาให้พรรคพรรคก็จะไปทำหน้าที่อธิบายมันทุกจังหวัดเก็บคะแนนเสียงให้ทุกคนได้รู้จัก คนจนทั่วประเทศมีกันหมดเขาก็จะได้เลือกพรรคนี้พรรคของคนจนคนจนก็จะได้เป็นรัฐบาลเมื่อเป็นรัฐบาลคนจนก็จะเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องของ ไอ้ประชาชนนะพูดง่ายเพราะรับเงินจากประชาชนประชาชนให้เงินไงก็ต้องเป็นลูกน้องลูกจ้างประชาชน แต่นี่พรรคทุกวันนี้มันไม่ใช่ ประชาชนไม่ได้ไปให้เงินเขาเลยเขารีบตัดหน้าเขาชิงก่อนเพราะเขาฉลาดเกินพวกนี้มันฉลาดแกมโกงมันฉลาดรู้ว่าเฮ้ยถ้าเผื่อว่าเราไปให้ประชาชนมาให้เงินเราเนี่ยเราต้องไปเป็นลูกน้องรับใช้ประชาชนเนี่ย ไม่สวยงามไม่สง่างามไม่สมศักดิ์ศรีเพราะนั้นเราต้องให้พวกคนรวยทั้งหลายมาสนับสนุนเรามันก็กลายเป็นคนรวยสนับสนุนคนรวยเพราะคนรวยก็คนรวยมันลงทุนกัน เสร็จแล้วก็ไปต่อผลประโยชน์กับธุรกิจคนรวยคนรวยก็รวยต่อไปมั่งคั่งต่อไปคนจนก็เป็นแรงงานอย่างนี้กันต่อไปอย่างเงี้ย นี่คือความจริงที่เป็นอยู่แล้วคนแรงงาน ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนแรงงานก็คิดระบบระบอบการปกครองใหม่ของตัวเองขึ้นมาดังนั้น พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจจึงมีระบบระบอบการปกครองใหม่ของตัวเอง ที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปและสูงกว่าอเมริกาจึงมาประกาศ ตัวเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีเสียง สมบูรณ์เสียงชนะขาดแล้วเพียงแต่ว่าให้ประชาชนแต่ละคนที่อยู่ในบ้าน ที่มีในทะเบียนบ้านระบุไว้มีบัตรประชาชนอะ ซึ่งเอาตั้งแต่คนชั้นกลางลงมากับคนชั้นล่างสองชนชั้นนี้รวมกัน นะเพื่อที่จะไม่มีคนชั้นรวยผูกขาด ประเทศไทยเรามีแต่คนรวยและผูกขาด นะคราวนี้คนชั้นล่างนะฮะ กับคนชั้นกลาง จะรวมกัน นะรวมกันเป็นพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ แล้วจะประกาศต่อเวทีโลกนะแล้วจะเสนอสี่อภิหลัก แทนรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นเอง เพราะสี่อภิหลักไทย มีมาตรฐานสูงกว่าและดีกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากรัฐธรรมนูญปี 60 แต่ถ้าเผื่อว่ามาเลือกใช้สี่พิหลักได้ประโยชน์มากกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 4 เท่า 4 เท่า เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนที่มี บัตรประชาชนอยู่บ้านเลขที่ต่างๆนั้น ก็จะเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติเมื่อเป็นสมาชิกพรรคก็ต้องเลือกพรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจสิครับเป็นพรรคของคนจน ดังนั้นจึงมาประกาศให้คนจนทั้งหลาย คนกินเงินเดือนทั้งหลายคน จนแล้วก็คนชั้นกลางเนี่ยสองพรรคสองชนชั้นเนี่ย ไปแสดงตัวแสดงตนประกาศตัวประกาศตนเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติด้วยการประกาศจุดยืนตัวเอง ประกาศจุดยืนตัวเองนะเป็นการส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนตัวเองว่า จะใช้สี่พิหลักแทนรัฐธรรมนูญปี 60 เมื่อถึงเวลาไปเลือกตั้งก็จะเข้าคูหาเลือกตั้งเหมือนกัน แต่ไปกาโหวตโนนะเพราะว่าในบัตรเลือกตั้งมันมี3ที่ให้ลง จำไว้นะประชาชนทั้งหลาย บัตรเลือกตั้งที่ท่านได้มาเนี่ย มันจะมี3ที่ให้ท่านไปกา ที่แรกก็คือกาให้กับสส กาที่ที่2ก็คือกาให้กับปาร์ตี้ลิสต์ส่วนกาที่3คือกาโหวตโน ไอ้กาโหวตโนนั่นแหละครับคือเบอร์ของพรรคนี้เพราะพรรคนี้ไม่ไปลงทะเบียนเนี่ยครับพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นพรรคคนจนไม่ได้ไปลงทะเบียน เพราะไม่มีเงินไป สู้กับพวกคนรวยนะเพราะนั้นพรรคคนจนก็มีเบอร์ของเขาเองคือเบอร์โหวตโน ขอให้รู้ขอให้แจ้งบอกกันทั่วบ้านทั่วเมืองทุกบ้าน นะบอกกันวิธีบอกกันคือติดธงสี่พิหลัก ธงสี่พิหลักก็คือธงที่เราจะใช้แทนรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นเองนะครับติดหน้าบ้านธงเนี้ยซื้อไปช่วยกันซื้อหน่อย ซื้อไปแล้วไปติดหน้าบ้านติดบ้านแต่ละบ้านก็จะรู้กันละยิ้มกันละคุยหันมายิ้มกันแล้วคุยกันละบ้านใดที่ไม่เคยคุยกันหรือแบ่งเป็นข้างเป็นสีเป็นฝ่าย ทะเลาะกันแตกแยกกันทุกวันเนี่ยเธอเป็นสีแดงฉันเป็นสีฟ้าฉันเป็นสีเหลืองฉันเป็นสีชมพูฉัน เป็นสลิ่มฉันเป็นควายแดงฉันเป็นควายส้มฉันเป็นสามนิ้วสามกีบอะไรเนี่ยแตกแยกกันอยู่เงี้ย เลิกไปหมดเลยทิ้งไปหมดเลยเมื่อท่านติดธงสี่พิหลัก เพราะมันเป็นธงที่เรียกว่ามันทิ้งการเมืองประเทศไทยหมดเลยทิ้งสีทิ้งข้างทิ้งฝ่ายทิ้งคนไทยด้วยคนไทยตัวปลอมที่เราไปสวมวิญญาณเป็นคนไทยตัวปลอมต่อสู้แตกแยกกันอยู่เนี่ยทิ้งไปเลยคราวนี้มีแต่ยิ้มสยามยิ้มสยามก็จะกลับมาจะยิ้มกับเพื่อนบ้านละ เธอก็ติดธงเหมือนฉันฉันก็ หัวใจเดียวกันเป็นคนเดียวกันละคราวนี้คุยกันได้ละ มันควรจะเป็นอย่างนี้บรรยากาศประเทศไทยต้องกลับมายิ้มสยามกลับมาแล้วคนไทยมาเป็นคนไทยตัวจริงที่ปกครองประเทศเองเลยประกาศศักดาเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคนไทยตัวจริงนะ เป็นคนไทยยอยักษ์นะไม่ใช่ไทยสลายเฉยๆนะไทยสลายทหาร อิสระมันแปลว่าอิสระนะเป็นไทยไม่เป็นทาสไงไทยคือตัวนี้แหละอิสระแต่ถ้าเติมยอยักษ์เข้าไปปุ๊บเป็นไทยที่เรียกว่าไทยอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระอย่างยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้นและการที่จะปกครองตนเองได้ท่านต้องใช้สี่พิหลัก